พูดถึงงานวันนี้หน่อยฮะว่า BAKA BEGINS เป็นยังไงบ้างครับ
ครับงาน BAKA BEGINS วันนี้ก็เป็นงานที่เรียกว่าเป็นการเปิดตัวงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ 75 ของจุฬานะครับ ก็ได้มีการเปลี่ยนสยามสแควร์เป็นถนนสีชมพูนะครับอันนี้ก็เป็นการประกาศ กิจกรรมนะครับ แล้วก็รณรงค์ให้ พี่น้องชาวจุฬาทั้งนิสิตเก่า นิสิตปัจจุบันเนี่ยมาร่วมกัน สร้างประวัติศาสตร์ในการจัด งานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ในครั้งนี้นะครับ ถามว่า งานประเพณีครั้งนี้มันสำคัญยังไงนะครับ ก็เป็นครั้งที่ 75 นะครับ แต่ว่าถ้านับถึง ปีแรกที่จัดคือ 2477 นี่คือ 90 ปีแล้ว เพราะนั้นเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สืบทอดมายาวนานนะครับ ซึ่งถ้าเทียบชั้นกันนะครับ ก็เหมือนกับงานประเพณีของออกฟอร์ดแล้วก็เคมบริดจ์นะครับ ที่เขาแข่งเรือกันเชียงกัน อันนี้เขาจัดมา100 กว่าปีแล้ว ของจุฬาธรรมศาสตร์คือ 90 ปีนะครับ แล้วก็ลองไปเช็คดูนะครับว่าประเพณียิ่งใหญ่ระหว่าง2มหาลัยในแต่ละประเทศเนี่ยหายากนะครับที่จะมีประเพณีที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ เพราะฉะนั้นงาน BAKA BEGINS วันนี้ก็เป็นการ begin หรือว่าเริ่มต้นความยิ่งใหญ่ของชาวจุฬาครับในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ 75 ครับ
ครับคุณอัครรุตครับ เป็นยังไงครับแผน PR ประสบความสำเร็จแล้วต่อไปเนี่ย นับถอยหลังกันแล้วฮะ 15 กุมภาพันธ์ยังไงครับ
ครับ ก็สำเร็จไม่สำเร็จดูจากสื่อที่มาวันนี้นะครับ ก็สำเร็จแน่นอน แล้วก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยเราก็ประชาสัมพันธ์ทุกภาคส่วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่เป็น KOL ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ทีวี วิทยุ ก็ครบทุกด้าน ผมมั่นใจว่า ไม่เฉพาะ ชาวจุฬาและธรรมศาสตร์ก็จะมี ประชาชนทั่วไปให้ความสำคัญ แล้วก็มาร่วมงานครั้งนี้ครับ
ถามรีซอร์บ้างรีซอร์นะครับเป็นตัวแทนนักกีฬาแล้วกันวันนี้ เห็นว่า 35 คนรายชื่อออกมาแล้วเอาพูดถึง เป็นยังไงฮะ เป็นศิษย์เก่าแล้วก็มาเตะด้วย
จริงๆก็หลักๆก็จะเป็นน้องๆศิษย์ปัจจุบันนะครับ แล้วก็มีศิษย์เก่าที่เป็นรุ่นพี่ที่ มีภารกิจรับใช้สโมสรอยู่ ก็ปีนี้เราห่างหายไปนาน 5 ปีครับนักฟุตบอลเราพร้อมมากๆแล้วก็ทุกคนคือมีความกระหายที่อยากจะเล่น และปีนี้เนี่ยก็หวังว่าถ้วยจะอยู่กับเราเหมือนเดิม อันนี้เรากะว่าจะเป็นสัก แต่ก่อนนี้เราไม่แพ้มา 3 ปีติดแล้วนะครับช่วงหลังคิดว่าปีนี้น่าจะเป็นอีกปีนึงที่เราจะได้ถ้วยไว้
คุณบอครับตัวแทนของน้องๆศิษย์ใหม่
ครับผม
เป็นยังไงครับภูมิใจ
ครับ
เปิดศึกแต่
แล้วก็ความคืบหน้าแค่ไหนแล้วครับบอ
ครับผมก็
ศึกแต่แรก
จากที่ดูสยามเหมือนที่พี่โด่งบอกนะครับว่าเราย้อมสีชมพูทั้งสยามปิด Walking Street แล้วก็ทุกสยามเพื่อความยิ่งใหญ่ของจุฬาครับแล้วก็ความพร้อมก็คือจริงๆเราเข้าสนามได้เลย พร้อมแปลอักษรแล้วก็ รวมพลชาวจุฬาครับกว่า 2,000-3,000 คนไปที่สนามจุ๊บ เวลาวันเสาร์ที่ 15 กุมภาครับทีมจุฬาเจอกันสนามจุ๊บ9โมง9นาทีครับผม
ความประสานกันระหว่างจุฬาธรรมศาสตร์ปีนี้ มันขนาดไหนฮะ
หมูเรียกว่ามันมากครับ มีแถลงข่าวร่วมประชุมร่วมอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าเราไม่หลุดเลยว่าเคล็ดลับทีเด็ดอะไรไม้ไหนที่เราจะเอามาชนะธรรมศาสตร์รวมถึงการฝึกซ้อมของนักฟุตบอลด้วยเช่นเดียวกันครับ
มีตัวแทนศิษย์เก่านิดนึง
ครับผม
พูดความภูมิใจแล้วก็โปรโมทนิดนึง
ได้ครับในฐานะตัวแทนศิษย์เก่านะครับอยากชวนทุกๆคนที่ตอนนี้รับชมอยู่ คือถ้าเกิดคุณก็เป็นคนหนึ่งที่ยังมีเลือดสีชมพูอยู่ในสายเลือด หรือแม้กระทั่งเลือด เหลืองแดงธรรมศาสตร์นะครับ งานนี้อยากให้กลับมา แล้วเรากลับมาทำให้มันกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเหมือนที่มันเคยเป็นหรือถ้าเป็นไปได้ ให้มันยิ่งใหญ่มากกว่านั้นครับทำได้ด้วยอะไรด้วยความสามัคคีของทุกคน เจอกันวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ
ขอ insert พูดคำว่าพร้อมมากหน่อยได้ไหมฮะเชิญเลยครับมีให้คิวเลยพรีเซนเตอร์เก่าดิ
พร้อมมากนะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับ 1 2 3
พร้อมมาก
Insert insert insert
เจอกันสนามจุ๊บ9โมง9นาที
เดี๋ยวนะ
ได้ครับขอบคุณครับ
อีก keyword หนึ่ง